สวัสดีครับท่านผู้ชม พามาชมไฮไลท์การแข่งขันศึกฟุตบอลไทยแลนด์ยูทลีกครับรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี เดอะ แรบบิทครับ BG ปทุมยูไนเต็ดทีมรองจ่าฝูงของโซนครับ เปิดสนามศูนย์ฝึกยามาโอกะ ฮานาสกะอะคาเดมี่ครับ รังสิตคลอง 4ครับต้อนรับการมาเยือนของชัยนาทฮอร์นบิล เจ้าถิ่นครับ BGPU วันนี้มาในชุดสีฟ้าครับ ขณะที่ชัยนาทฮอร์นบิลนั้นมาในเสื้อสีชมพูครับกางเกงสีดำเริ่มเกมครับเป็นทีมเยือนชัยนาทฮอร์นบิลครับที่เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนครับ เซตบอลอยู่ในแดนของตัวเอง แต่ในนาทีที่ 8 ครับ เป็น BGPU ครับที่ได้ลุ้นประตูขึ้นนำก่อนครับ จากจังหวะยิงของทางด้านสุภศักดิ์สารพีครับ แต่ผู้รักษาประตูของชัยนาทฮอร์นบิลนั้น ยังพุ่งปัดออกไปได้ครับ แต่ถึงอย่างไรครับในนาทีที่ 15 ครับ เจ้าถิ่น BGPU ก็มาได้ประตูขึ้นนำก่อน1-0 จนได้ครับ จากความผิดพลาดของแนวรับชัยนาทครับที่พยายามจะบังบอลครับ แล้วก็เป็นทางด้านของธนดลสุภผลครับฉกเข้าไปยิงจังหวะนี้ครับ ให้ BGPU ขึ้นนำ 1-0 ช่วงท้ายครึ่งแรกครับนาทีที่ 45 ครับ BGPU เกือบจะได้ประตูที่ 2 ครับจากลูกโหม่งของธนดลสุภผลครับจังหวะนี้ครับ คอสเข้าไปจากด้านข้างครับแล้วก็แต่เป็น super save ครับของผู้รักษาประตูชัยนาทฮอร์นบิลครับ เนี่ยบอลจะเสียบคานอยู่แล้วครับพุ่งปัดออกไปได้ครับ ช่วยชัยนาทไม่เสียประตูที่ 2 ครับแล้วก็จบครึ่งแรกครับ BGPU ออกนำอยู่1-0 กลับมาได้กันต่อในครึ่งหลังครับ เจ้าถิ่น BGPU นั้นยังเป็นฝ่ายครองเกมได้ดีกว่าครับ และในนาทีที่ 49 เนี่ยก็มาได้ลูกจุดโทษครับ จากจังหวะเซตบอลขึ้นมาจังหวะนี้ครับ ผู้เล่นของชัยนาทเนี่ยเคลียร์บอลกันไม่ดีครับ ทางด้านของธนดลครับนี่โอ้โหโดนผู้รักษาประตูชัยนาทเนี่ยรวบลงลมในกรอบเขตโทษครับ ก่อนที่มือสังหารประจำทีมครับ อย่างทางด้านของยศรันพระวงศ์ครับ ยิงไปติดเซฟครับจังหวะนี้แม่พลาดการได้ประตูที่ 2 อย่างน่าเสียดายครับ แต่อย่างไรครับเกมยังเป็นของ BGPU ครับแล้วก็มาได้ประตูนี้ห่างเป็น2-0 จนได้ครับจากความสามารถเฉพาะตัวของธนดลสุภผลครับพาบอลหนีผู้เล่นทีมเยือนก่อนเปิดมาหน้าประตูให้สุภศักดิ์สารพีครับยิงเข้าไปโล่งๆครับเป็น BGPU ครับหนีเป็น2-0 ช่วงท้ายเกมครับนาทีที่ 77 ครับ ชัยนาทพยายามที่จะ บุกขึ้นมาครับแล้วก็มาได้ลูกจุดโทษจังหวะนี้ครับ จากการทำแฮนด์บอลของณัฐพลห่อทองครับ บอลเนี่ยกระเด้งไปโดนมือครับเจ้าตัวพยายามจะเคลียร์บอล แล้วก็เป็นทางด้านของวชิรวิทย์สายแก้วครับ ยิงเข้าไปครับให้ชัยนาทฮอร์นบิลไล่มาเป็น1-2แต่ก็ไล่ไม่ทันครับ จบเกมไม่มีประตูเพิ่มครับเดอะ แรบบิท BG ปทุมยูไนเต็ดครับรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีครับ เปิดบ้านเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป2-1 โดยนัดต่อไปครับทางด้านของ BGPU นั้นจะบุกไปเยือนอยุธยายูไนเต็ดครับในวันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคมเวลา 13 นาฬิกา